สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูตัวท็อป 1 คันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Toyota Camry นะครับปี 2007 นะครับ 2.4 ตัวท็อปสุดครับลองเช็คลองชมนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะพยายามหาตัวสวยๆมาฝากสมาชิกให้เลือกชมเลือกซื้อกันเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่บางแคนะครับเน้นโทรเจรจานะครับตัวนี้ 2.4 319,000 บาทนะครับใครจะผ่อนก็อยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับ 5 ปีนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์รอรับรถได้เลยครับสวยสมบูรณ์ครับมือเดียวป้ายแดงครับใช้ไปแล้วประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับรถสวยเดิมบางโรงงานทุกจุดนะครับจัดทรงลงล้อ 18 ไว้ให้สวยๆนะครับชุดแต่งรอบคันลองชมลองเช็คนะครับตัวนี้สุดท็อปและก็ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับเช็คสภาพสมบูรณ์แล้วครับใครที่หาไว้ใช้งานไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับทดลองขับเจรจาต่อรองราคานะครับใครจะตัดสดแจ้งมาจากช่อง YouTube ได้เลยครับ 319,000 บาทนะครับผ่อนได้นะครับตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ครับเครดิตดีฟรีดาวน์รอรับรถครับทรงสวยทรงนิยมสุดหรูออปชั่นจัดเต็มนะครับล้อ 18 งามๆแบบนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงครับใครที่กำลังเล็งหารุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้สุดจัดครับ 2.4 นะครับอัตราการกินน้ำมันก็พอประมาณนะครับขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับดอกยางยังอีกลึกครับใช้งานได้ครับปกติที่หารุ่นนี้มาให้ชมเพราะว่าออปชั่นเยอะครับขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับมี 2.0 กับ 2.4 ตัวนี้เป็น 2.4 ปี 2007 นะครับภายในสมบูรณ์มากๆนะครับออปชั่นจัดเต็มพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแอร์แบ็ก ABS กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับมี push start มีพัดลมเป่าหลังจากเบาะมาทั้ง 2 ตัวเลยครับเย็นสบายแน่นอนนะครับแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับจะเย็นซ้ายเย็นขวาเย็นข้างหน้าข้างหลังได้หมดครับสภาพสวยสมบูรณ์เน้นหาไว้ใช้งานนะครับสุดจัดนะครับจะมีตัวปรับพัดลมออกจากเบาะนะครับมีม่านหลังไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับตกแต่งลายไม้มาสวยๆจากโรงงานนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังพนักพิงพับไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็จะมีม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็มีม่านข้างนะครับใครที่เน้นหารุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับออปชั่นจัดลึกจัดเต็มครับหาไว้ใช้งานสุดหรูและก็คุ้มแน่นอนนะครับลองเช็คลองชมดูได้นะครับมือเดียวป้ายแดงได้สภาพครับก็พาไปเช็คศูนย์ได้เลยครับรถเต็นท์นะครับอยู่ที่กาญจนาภิเษกบางแคนะครับเบาะตัวนี้ก็เซ็ตระบบอัตโนมัตินะครับอยู่ที่เดิมเมื่อเราเข้าไปนั่งก็จะนั่งได้เลยนะครับจะขยับได้มีปุ่ม Push Start นะครับรับรองว่าออปชั่นจัดเต็มลองศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนคลับแฟนเพจหรือใน YouTube นะครับสำหรับ 2.4 ตัวท็อปนะครับลองเช็คดูนะครับเน้นให้โทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับสำหรับคันนี้ผมชี้เป้าเลยครับงามๆนะครับมีม่านหลังไฟฟ้าแอร์ทั่วถึงแน่นอนนะครับแอร์เย็นถึงข้างหลังครับหาไว้ใช้งานเช็คดูไปทดลองขับนะครับมีไฟส่องสว่างขึ้นลง4บานครบๆครับเน้นหาไว้ใช้งานรับรองไม่พลาดและคุ้มแน่นอนครับมีม่านข้างนะครับซ้ายขวาเลยครับสำหรับประตูหลังคนนั่งนะครับก็จะดูหรูดูพรีเมียมครับสุดเจ็บสุดแกร่งครับตัวนี้ หมด ภาษีนู่นนะครับ ปีหน้าเลยครับตุลาหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานถ้าท่านพร้อมจบท่านพาไปเช็คที่ศูนย์ก็ยังได้นะครับ หรือใครจะพาเพื่อนพาช่าง ไปช่วยเช็คช่วยกันตรวจสอบก็ดีครับ เราซื้อรถคันละ 300,000 กว่าบาทนะครับ จะหาช่างจ้างช่างไปสัก 2,000 3,000 ก็น่าจะคุ้มค่านะครับ ลองชมนะครับ 2.4V ตัวท็อปสุดนะครับ ออปชั่นจัดเต็มจัดไปเลยครับ เน้นหาไว้ใช้งานคันนี้สุดหรู ดูดีแล้วก็มือเดียวป้ายแดงครับ เช็คสภาพได้ตรวจสอบสภาพได้ครับ สวยๆ สมบูรณ์หาไว้ใช้งานชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ เน้นนะครับ โทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพ ทดลองขับนะครับ ก็ที่นำเสนอให้ชมเพราะว่าตัวนี้น่าสนใจครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนี่ครับ ออปชั่นแบบนี้ชอบหรือไม่หาอยู่หรือเปล่าโทรเลยครับ สวัสดีครับ